สวัสดีครับพบกับช่องสปริงแท็บ oppo ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับ วันนี้วันนี้ก็จะมาเอาตู้เจบินนะครับ มา วี เอส กับตู้เทอร์โบของผมนะครับ ซึ่งตู้เจบินเนี่ยมันเป็นตู้รุ่นแรกของผมที่ผมใช้นะครับ ก็มันมีอยู่ตู้เดียวนะครับ มันเก่าแล้วนะครับ มันนานมากประมาณ สามสี่ ปีนะครับตู้นี้ ผมซื้อมาเป็นก่อนตู้เทอร์โบอีกนะครับ ก่อนตู้พวกนี้อีกนะครับ ก่อนเมื่อก่อนผมมีแอมแค่ตัวเดียวนะครับ เมื่อก่อนที่มีตู้นี้ตอนนี้ผมมีแอมมีเครื่องปรุงอะไรเกือบเกือบครบแล้วนะครับ กว่ากว่าจะมาเล่นตู้เทอร์โบนี่นะครับ ตู้เทอร์โบนี่ก็ใหม่อยู่นะครับ เพราะว่าเล่นมาไม่นานนะ ประมาณปีสองปีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาจะ วี เอส กันนะครับ ว่ามันดังเสียงมันแตกต่างกันหรือเปล่า แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็ในคลิปเนี้ยผมขอให้ทุกคนใส่หูฟังนะ เพราะว่าลำโพงโทรศัพท์ไม่สามารถได้ยินเสียงเบสได้นะครับ เพราะว่าลำโพงโทรศัพท์มันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ มันก็เลยไม่มี มันไม่ได้ มันไม่ค่อยได้ยินเสียงเบสนะครับ แนะนำให้ใส่หูฟังนะครับ ที่ดีหน่อยนะครับ ประมาณหลักร้อยขึ้นไปนะครับ ก็ดีนะครับ ร้อยกว่า ร้อยสองร้อยนี่ นี่พอ พอได้นะครับ รับเสียงเบสได้อยู่นะครับ ก็ให้ว่าตามเพลงครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยว่าสูตรไหนจะแรงกว่าหรือว่ายังไงนะครับ ผมจะไม่ คือผมจะไม่บอกนะครับว่าอะไรแรงกว่าให้ท่านผู้ชมตัดสินใจด้วยหูตัวเองนะครับ ว่าตัวเองอะชอบแบบไหนนะครับ ชอบเสียงแบบไหนก็เลือกตามใจที่เราชอบได้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมบอกว่าสูตรนี้แรงสูตรนี้แรงมันก็ไม่ใช่นะครับ ให้ตามแนวแนวเบสที่ทุกคนชอบนะครับ ก็ไปเลือกสูตรใครอยากได้นุ่มแน่นก็อันนี้นะครับ แต่ถ้าอยากใครอยากให้เป็นแข็งกระแทกพุ่งๆก็เทอร์โบไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกันเลย ไอในคลิปเนี่ยผมจะสลับสายไหมครับตรงนั้นมีสายไหมครับ ผมจะสลับสายให้เห็นเลย คือผมจะไม่ไปปรับตรงที่ตรงที่ power amp นะครับ เผื่อคนหาว่าผมไม่ชัวร์นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถอดสายสัญญาณไอสายไฟลำโพงด้านหลังสลับกันเลยนะครับ ผมจะเปิดเพลงไว้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตใช้เพลงของ ดี เจ Noob Inter Sound ในการทดสอบแล้วกันนะครับ ก็มามาดูกันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดด้วยเทอร์โบไอ้ด้วย เจ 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 บินก่อนนะครับ โอเคผมใส่ไว้นานแล้วนะเจ
D J No Inter Remix Productions.
อันนี้ก็เสียงของตู้เจบินนะครับ ตู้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 ด้านนี้นะครับ
Techno Is back.
เดี๋ยวเราไปสลับเป็นตู้โทโทโบครับ เดี๋ยวสลับไป อันนี้เป็นตู้เทอร์โบนะครับ เดี๋ยวผมจะสลับเป็นตู้ เจ เจ บินแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสลับเป็นตู้เทอร์โบอีกสักครั้งหนึ่งครับ นี่ตู้นี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการ ที่เรามาเปรียบเทียบกันนะครับว่าตู้เจบินระหว่างกับตู้เจบินกับตู้เทอร์โบนะอันนี้ตู้เทอร์โบอันนี้ตู้เจบินนะครับ ว่าเสียงมันจะแตกต่างกันอย่างไรนะครับว่าน้ำเสียงเป็นยังไง ก็คลิปนี้ก็ผมแนะนำให้ใส่หูฟังนะครับใส่ทั้งสองข้างเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็ใครที่ชอบเสียงแข็งๆก็เป็นนี้นะครับ ส่วนใครที่ชอบเสียงนุ่มๆนะครับนุ่มแน่นก็อันนี้นะครับ เจบินนะครับ ผมไม่ได้บังคับว่าต้องใช้สูตรให้ทุกคนใช้สูตรตามผมหรือว่าตามใครทั้งนั้นนะครับผม ให้ทุกคนฟังกับหูตัวเองนะครับอยากได้สูตรไหนชอบเสียงแนวเสียงเบสแนวไหนก็ เลือกตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับก็คลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้ครับ ไม่ใช่มาเปรียบเทียบกันเฉยๆนะครับแต่ว่าตู้เทอร์โบกับตู้เจบินนะครับ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe และเลือกกระดิ่งทั้งหมดนะครับ ติ๊งดิ้ง เพื่อจะได้ไม่ไม่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสปริงแท็บ โอ พี โอ นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย